สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนหาสมการแบบ Simple Harmonic นะ อันดับแรกคือเราต้องกำหนดโจทย์ โจทย์ของเราก็คือ y เท่ากับวงเล็บ เก้า m sin แล้วก็กำหนดโอเมก้าเป็น สิบเก้า แล้วกัน แล้วก็ตามด้วย t ความถี่เชิงมุม ความถี่เชิงมุมคือโอเมก้า โอเมก้าของเราคือกำหนดเป็น สิบเก้า เราก็เขียนไป สิบเก้า หน่วยก็คือ นี่นะ ส่วน s ส่วนความถี่ ความถี่เราหาจากไหน ความถี่คือเราเอาโอเมก้ามาหารด้วย หก หกจุดสองแปด หกจุดสองแปด มาจากสูตรที่ว่าพายคูณสองพายส่วนเจ็ดเราก็จะได้คำตอบก็คือ สองจุดสามแปด หน่วยคือเฮิรตซ์ต่อไปเราก็จะมาหาคาบ คาบก็คือ เราก็สลับจากเมื่อกี้เอา หกจุดสองแปด ขึ้นมาข้างบน หารด้วย สิบเก้า แล้วก็จะได้ ศูนย์จุดสามสาม มาเป็นคำตอบ หน่วยเป็น s ต่อไป amplitude amplitude คือ โจทย์ก็คือ เก้า ส่วนเฟสเริ่มต้นไซน์เฟสเริ่มต้นคือ ศูนย์ หรือว่า สามร้อยหกสิบ องศานะ ต่อไปเราก็จะมาหาความเร็วสูงสุด ความเร็วสูงสุดคือ amplitude คูณด้วยโอเมก้า ก็คือเราเอา เก้า ไปคูณด้วย สิบเก้า ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วยคือ ms ต่อไปขนาดความเร่งก็คือ a คูณด้วยโอเมก้ากำลังสอง ก็คือคำตอบก็คือที่ได้คือ สามพันสองร้อยสี่สิบเก้า หน่วยด้วย ms กำลังสอง ต่อไปสมการความเร็วที่เวลา สมการความเร็วคือเรามาจากตรงนี้ ความเร็วคือ non v เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อไป diff sin diff sin ได้ cos ใส่ cos วงเล็บ สิบเก้า t ต่อไปสมการความเร่งก็คือตัวนี้ เราก็ใส่ non a เท่ากับ diff sin ได้ลบ diff cos ได้ลบ sin ก็คือ สามพันสองร้อยสี่สิบเก้า ติดลบ ต่อไป sin หน่วยด้วยโอเมก้า t ต่อไปเราก็จะมาหา เราเราก็จะมาเขียนกราฟ วิธีเขียนกราฟคือสมการการกระจัด เราเอามาจากโจทย์เลยก็คือเขียน y เท่ากับวงเล็บ เก้า m sin วงเล็บ เก้า t เราก็จะมาเขียน เก้า ลบ เก้า เราก็เขียนจากไซน์เริ่มจากตรงนี้นะ เริ่มจากเราก็เขียนขึ้นมา ต่อไปเราก็จะมาเขียนสมการความเร็ว สมการความเร็วคือมาจากตรงนี้เราก็เขียน non v เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด cos สิบเก้า t เราก็จะมาเขียนเหมือนเดิมเลย ข้างบนก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ข้างล่างก็จะเป็นลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่ cos เราจะมาเริ่มจากตรงนี้นะ ตรงเส้น เราก็เริ่มลงมาถึงเส้นข้างล่างเหมือนกัน ต่อไปเราก็จะมาเขียนสมการความเร่งก็คือ non a เท่ากับลบ สามพันสองร้อยสี่สิบเก้า ไซน์วงเล็บ สิบเก้า ทีเราก็จะเขียนเหมือนเดิมเลย สามพันสองร้อยสี่สิบเก้า ข้างล่างก็เป็นลบ สามพันสองร้อยสี่สิบเก้า แต่ลบอันนี้เป็นลบไซน์ไซน์ปกติจะขึ้นจากข้างบน ลบไซน์จะลงข้างล่าง เราก็เขียนจากตรงนี้ลงมา แค่นี้เราก็เสร็จแล้วกับการหาสมการแบบ Simple Harmonic